สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องวงกลม 1 หน่วย EP ที่ 3 1 กับ 2 ใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้นะครับ ใน EP ที่ 3 เนี่ยครูก๊อบจะอธิบายเรื่องของเรเดียนกับองศาในการแปลงกลับไปกลับมานะครับ วิธีการแปลงมันทำยังไง 1 เรเดียนมีความหมายว่าอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยครูก๊อบจะมาอธิบายให้ฟัง แต่ก่อนที่จะไปดูหรือไปฟังคลิปนี้นะครับครูก๊อบจะบอกน้องๆนิดนึง ความคิดหรือ mindset ที่น้องๆตั้งใจเอาไว้ว่าจะเข้ามาดูคลิปนี้ เพื่อที่จะรีบๆเข้าใจเร็วๆ แล้วเอาไปใช้สอบแล้วจะได้ผ่านๆไป ขอให้ลืมความคิดนั้นซะก่อนนะครับ จะเอาคะแนนจะเอาอะไรทิ้งไว้ก่อนช่างมัน ขอให้ดูคลิปนี้อย่างตั้งใจโดยการเอาความรู้ได้ไหมนะครับ จริงๆต้องบอกว่าต้องทำอย่างนั้นดูเพื่อเอาความรู้นะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องคะแนนโอเคไหมนะครับ เราค่อยๆดูแบบใจเย็นๆนะฮะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ใน EP ที่ 3 นะครับ ขึ้นหัวข้อที่ 2 เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างมุมที่เป็นหน่วยองศากับเรเดียนนะฮะ มุมในหน่วยองศาเนี่ยน้องๆเคยเรียนมาแล้วว่ามุมรอบจุดศูนย์กลางวงกลมนะฮะ ถ้าครบ 1 รอบเนี่ยมันก็จะคือ 360 องศาใช่ปะ ทีนี้ถ้าเราจะเปรียบเทียบว่าเรเดียนมันคืออะไรนะครับ น้องๆจำตรงนี้นะ มุมที่อยู่ในหน่วยของเรเดียนนะฮะ มุมที่อยู่ในหน่วยของเรเดียนมันคำนวณได้จากการเอาความยาวของส่วนโค้ง นะ เอาความยาวของส่วนโค้งตั้ง แล้วหารด้วยรัศมี นะครับ อันนี้คือนิยามเบื้องต้นนิยามแบบแท้ๆเนื้อๆเลยว่ามุมเรเดียนคืออะไรนะฮะ ให้เอาความยาวส่วนโค้งตั้ง แล้วก็หารด้วยรัศมี ตัวเลขความยาวส่วนโค้งตรงนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเริ่มนับจากจุดขวามือตรงนี้นะ เราเริ่มนับจากพิกัด x 1 y 0 นับไปในทางทวนเข็มนาฬิกา น้องๆจะวัดไปโค้งแค่ไหนก็นับไป เนี่ยโค้งแค่ไหนก็นับไป พอนับเสร็จแล้วเนี่ยเอาความยาวส่วนโค้งตรงนี้หารด้วยรัศมี เห็นไหมฮะ นะ เอามาหารด้วยรัศมีก็จะนับออกมาเป็นตัวเลขเท่าไหร่ เราจะเรียกตัวเลขนั้นว่าเรเดียน โอเคไหม ดังนั้นถ้าดูจากรูปนะครับ ดูจากรูปมุมเซตาตรงเนี้ยนะฮะ มุมเซตาตรงนี้เนี่ย ถ้าเราจะคิดเป็นหน่วยเรเดียน ก็เขียนตัวนี้ให้เป็นเรเดียนนะ มุมเซตานะ หาได้จากความยาวส่วนโค้ง สมมุติว่ามันยาว a หน่วย แล้วก็ส่วนด้วยรัศมี โอเคไหมฮะ อันนี้คือนิยามนะครับ จะบอกว่าเป็นสูตรก็ได้ หรือเป็นนิยามก็ได้ ที่กำลังคำนวณนะฮะ ว่าออกมาเป็นเรเดียนมันจะได้กี่เรเดียน โอเคไหมฮะ ดังนั้น ทุกๆวงกลม ทุกๆวงกลมเลยนะ เวลาเราคำนวณมุมเรเดียน ให้เอาความยาวส่วนโค้งของวงนั้นนะฮะ อาจจะทั้งวงหรืออาจจะบางส่วน หารด้วยรัศมีของวงนั้น จะเป็นวงกลม1หน่วยหรือไม่1หน่วยก็คิดแบบนี้แหละ โอเคนะฮะ ขั้นต่อมาครับน้องๆ ถ้าเราพิจารณาเพียง1รอบนะฮะ ส่วนโค้ง1รอบนะฮะ อ่ะเรามาดูต่อนะ ตรงนี้ตั้งใจดูดีๆนะครับ ส่วนโค้งที่ยาว1รอบเนี่ยมันก็คือ1วงกลมใช่ไหม1วงกลมเนี่ยความโค้งมันยาวเท่ากับเท่าไหร่น้องๆจำได้ไหมเรียนมาเมื่อตอนป.6 ความยาวของเส้นรอบวงจะมีค่าเท่ากับ2 พาย r ทันไหมฮะ จำได้เนาะสูตรมันเป็นแบบนี้ ดังนั้นนะครับถ้าเราพิจารณาใน1รอบใน1รอบเนี่ยมุมเซตามันจะเท่ากับ a ก็คือ2 พาย r ถูกไหมแล้วหารด้วยรัศมี r ดังนั้นความยาวส่วนโค้ง1รอบมันก็จะมีค่าเทียบเท่ากับ2พายเรเดียนนั่นเองทันไหมฮะ ดังนั้นมุมเซตา1รอบนะครับ อันนี้คือ1รอบนะ รอบวง1รอบก็คือตัดตัว r ออกเซตาก็จะเป็น2พายเรเดียนพอเข้าใจไหม ฉะนั้นใน1รอบเนี่ยนะครับถามว่ามุมรองรับส่วนโค้ง เนี่ยมุมที่รองรับส่วนโค้งเนี่ยมุมเซตาเนี่ย มีค่าเท่าไหร่ ใน1รอบก็คือมีค่าเท่ากับ2พายเรเดียน ในขั้นนี้ทันไหม พอได้อยู่นะ อ่ะทีนี้มาดูต่อนะครับดูต่อถ้าสมมุติว่า1รอบมันคือ2พายเรเดียนทีนี้มุมที่รองรับส่วนโค้ง นะ มุมที่รองรับส่วนโค้ง1รอบคือกี่องศาครับ มุมที่รองรับ ส่วนโค้ง นะฮะ1รอบนะครับเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ360องศาทันไหม สังเกตว่ามันเป็น1รอบกับ1รอบเหมือนกันฉะนั้นถ้าเราจะเทียบมุมเรเดียนกับมุมองศาเราก็เทียบที่1รอบด้วยกันแปลว่า2พายเรเดียนนะฮะครูก๊อบก็จะเทียบออกมาตรงนี้แล้วนะ เราจะได้ว่า2พายเรเดียน นะฮะ จะเทียบเท่ากับ นะ เทียบเท่ากับมุมเป็นองศานะ มุม 360 องศาเห็นไหม ดังนั้นมุม2พายเนี่ยมันเป็นมุมในหน่วยเรเดียนแต่360เนี่ยมันเป็นองศามันไม่ใช่อะไรที่เท่ากันหรอกแต่ว่าเป็นการเปรียบเทียบสัดส่วนทีนี้เพื่อให้สะดวกเราก็เลยจะเขียนย่อๆด้วยเครื่องหมายเท่ากับนั่นก็คือ2พายจะเท่ากับ360องศา โอเคไหมฮะนี่ก็คือวิธีการเขียนแล้วก็ที่มาที่ไปว่าทำไม2พายมันจึงเป็น360โอเค พอได้แล้วนะ ถ้าใครฟังไม่ทันย้อนกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งนะครับครูก๊อบเชื่อเลยว่าต้องมีคนสติหลุดไประหว่างทาง <laughs> นะฟังอยู่มันจะเหม่อไปเรื่องโจทย์การบ้านที่กำลังจะต้องรีบทำอ่ะดึงสติกลับมานะฟังไม่ทันก็ย้อนฟังได้ทีนี้พอเราได้2พายนะครับน้องๆ2พายเนี่ยเทียบเท่ากับ360องศาจะว่าจำก็ได้นะอ่ะจำครูก๊อบเขียนไว้น้องๆจะได้มั่นใจว่าตรงนี้ควรจำ ควรจะจำว่า2พายเรเดียนเทียบเท่า360องศา เวลาน้องๆเขียนองศานะตรงนี้ เขียนให้เป็นกลมๆข้างบน เห็นไหมอย่าจุดนะถ้าเป็นไปได้อย่าจุดบางทีครูก๊อบก็จุดเหมือนกันเพราะว่ามันพื้นที่มันเล็กน้อยเล็กมากจนเขียนลำบากก็เลยต้องจุดแต่ถ้ามันไม่เล็กเกินไปให้น้องๆเขียนเป็นวงกลมอย่างนี้นะ องศาจำไว้นะเหมือนตัวเปอร์เซ็นต์น่ะเปอร์เซ็นต์เขาก็ไม่จุดกันรู้ป่ะเปอร์เซ็นต์เขาต้องเขียนวงๆนะฮะ อ่ะทีนี้360องศามันเป็นแบบนี้ถ้าสมมุติว่า ครูก๊อบเทียบโดยการเอาแค่ค่าพายเฉยๆค่าพายเฉยๆมันจะเป็นกี่องศาล่ะเราก็ลองดูก็เอา2มาหารเห็นไหมเอา2มาหารฝั่งซ้ายก็เอา2มาหารฝั่งขวาก็เป็น180องศาเห็นไหมฮะ จากตัวนี้นะจากพายเท่ากับ180ถ้าครูก๊อบเอา2มาหารอีกนะครับมันก็จะเป็นพายส่วน2ก็จะเทียบเท่ากับ90องศาใช่ไหม เทียบเท่ากับ90องศา ถ้าครูก๊อบเอาตัวพายเนี่ยมาหารด้วยเท่าไหร่ดี หารด้วย3นะพายส่วน3นะฮะทางขวามันก็คือเทียบเท่ากับ60องศาถูกปะหาร3ทั้งสองข้างถ้าครูก๊อบเอาตัวพายมาหารด้วย4นะฮะ180เนี่ยพอหารด้วย4มันก็คือมุม45องศาเห็นไหม แล้วถ้าครูก๊อบเอาตัวพายเนี่ยมาหารด้วย6นะตัวสุดท้ายแล้วนะ พายส่วน6มันก็จะเทียบเท่ากับ30องศาเห็นไหมฮะ ดังนั้นถ้าเราวาดเป็นวงกลม1หน่วยนะครับครูก๊อบจะวาดตรงนี้นะวงกลม1หน่วยนี่นะ มุม30องศามันจะประมาณนี้นะครับแสดงว่า มุมตรงนี้ก็คือพายส่วน6เห็นไหม ถ้าวาดมุม 45เหรอ 45 มันก็จะประมาณนี้ แสดงว่าตรงนี้คือพายส่วน 4 ทันไหมฮะ และส่วนมุม 60เหรอครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ แสดงว่าอันนี้ก็คือพายส่วน 3 มุม 90 เนี่ย มันก็คือแบ่งครึ่งตรงนี้เลยใช่ไหม ตรงนี้ก็คือพายส่วน 2 ส่วนมุม 180 มันก็คือมุมตรงเลยถูกไหมฮะ อันนี้ก็คือพาย ถ้าเต็มวงก็2พาย เพราะข้างบนกับข้างล่างอย่างละครึ่ง พอเข้าใจยังครับ ดังนั้นมุมเรเดียนกับมุมองศามีความสัมพันธ์กันดังนี้นั่นแหละฮะ ก็ต้องจำไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงช่วงเนี้ยน้องๆอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเยอะจังเลยนะครับ ต้องจำไหมครูก็บอกเลยว่าต้องจำน้องๆจะรอดจากการสอบได้ถ้าจำอันนี้ได้ แต่ถ้าน้องๆจำอันนี้ไม่ได้การสอบของน้องจะร่อแร่นะครับ สุดท้ายอาจจะต้องไปตามสอบเพิ่มเพื่อเก็บคะแนนให้ผ่านครึ่ง คือตกนั่นเอง <laughs> พูดจะไกลเลยนะครับต้องจำให้ได้นะ พยายามจำให้ได้นะ เดี๋ยวในตอนต่อไปเนี่ยไอ้เจ้าพายกับองศาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรูปให้ดูนะครับครูก๊อบจะมีรูปเอาไว้ให้ดูแล้วให้จดจำเป็นภาพด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยทำความเข้าใจซะก่อนว่า องศากับเรเดียนเกี่ยวข้องกันประมาณนี้นะฮะ ในส่วนสุดท้ายของเนื้อหาชุดนี้นะครับครูก๊อบก็จะสรุปอย่างนี้ครับว่าถ้าน้องๆนะฮะต้องการแปลงมุมระหว่างองศากับเรเดียน นะฮะสรุปนะ ถ้าเราต้องการแปลงมุมระหว่างองศากับเรเดียน สมมุติโจทย์เขาให้มาเป็นองศา นะฮะให้มาเป็นองศาจะทำให้เป็นเรเดียนนะครับ ให้คูณพายส่วน180จำไว้นะจะเท่ากับเรเดียน ทันไหมฮะมันก็เกิดจากการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นแหละ แต่ถ้าเรามีมุมเป็นเรเดียนนะครับแล้วเราต้องการแปลงเป็นองศาให้น้องๆคูณ180 องศาส่วนพายอันนี้จะออกมาเป็นองศาโอเคไหมฮะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราจำได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราแปลงหน่วยได้เร็วแต่เวลาทำข้อสอบจริงๆเนี่ยครูก็บอกเลยนะไอ้ตรงเนี้ยครูก็ไม่ค่อยได้ใช้เดี๋ยวจะไปใช้ในอีกตอนหนึ่งในอีก EP หนึ่งนะครับซึ่งมันจะเป็นรูปภาพให้จำง่ายกว่านี้นะ อ่ะสรุปตอนนี้นะครับให้น้องๆเข้าใจอะไรบ้างครับ 1 2 พายเรเดียนเทียบเท่า360องศา 2 เราจะต้องจำว่าพายคือ180พายส่วน2คือ90พายส่วน3คือ60พายส่วน4คือ45พายส่วน6คือ30จำยากไหม ไม่ยากหรอกครับน้องๆเรามองพายให้เหมือนเป็น180จำไว้นะ มองเลขพายให้เหมือน180ฉะนั้นเวลาหาร2ก็เหมือนเอา2ไปหาร180ก็ได้90เวลาหาร3ก็เหมือนเอา3ไปหาร180มันก็ได้60จำนะหาร3ได้6 หาร 3 ได้ 6 หาร 6 ได้ 3 เห็นปะ พายส่วน 3 มันหาร 3 ต้องขึ้นด้วย 6 หาร 3 ได้ 60 ถ้าหารด้วย 6 ได้ 30 ถ้าหารด้วย 4 ต้องได้ 4 เห็นปะ พายส่วน 4 ได้ 45 เห็นปะมันไม่ยากนะฮะส่วน 3 ได้ 6 ส่วน 6 ได้ 3 ส่วน 4 ได้ 4 จบ ง่ายๆสั้นๆนะครับไม่ยากหรอกจำได้ ส่วนที่ 3 ที่อยากให้จำคือเปลี่ยนองศาเป็นเรเดียนให้คูณพายส่วน 180 เปลี่ยนเรเดียนเป็นองศาให้คูณ 180 ส่วนพายฟังครูก๊อบตรงนี้ครับ มันมีหลักการจำว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นเรเดียนให้เอาพายไว้ข้างบน จำนะอันนี้จำนะฮะอยากเปลี่ยนเป็นเรเดียนก็ต้องเอาพายเรเดียนไว้ข้างบน อยากเปลี่ยนเป็นองศาก็ต้องเอาองศาไว้ข้างบนแค่นี้ครับ เข้าใจนะ อยากเปลี่ยนเป็นเรเดียนเอาเรเดียนไว้ข้างบน อยากเปลี่ยนเป็นองศาก็เอาองศาไว้ข้างบนนี่คือสูตรการแปลงนะครับในเบื้องต้นมันเป็นแบบนี้ โอเคนะฮะ เอาละเดี๋ยวเราไปฝึกสูตรนี้กันนี่นะสูตรนี้นะครูก๊อบจะเอาไปใช้นะครับแล้วมันจะมีตัวเลขที่ แปลกๆเยอะๆมีลบมีบวกนะครับยังไงบ้างไปดูตัวอย่างกันครับ พร้อมแล้วนะ ไป ตัวอย่างนะฮะการเปลี่ยนหน่วยอย่างตัวอย่างนี้ตัวอย่างที่2นะครับ ครูก๊อบนับต่อจาก EP ที่แล้วนะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่2เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเปลี่ยนหน่วยให้เป็นเรเดียน ยากไหมเปลี่ยนองศาให้เป็นเรเดียนทำยังไงนะครับอยากได้เรเดียนก็เอาเรเดียนไว้ข้างบนนั่นก็คือคูณนะข้อ1นะฮะ90องศาคูณ เรเดียนก็คือพายส่วน180นะฮะออกมามันจะได้พายส่วน2จบแล้ว เข้าใจไหม แค่นี้นะ180ก็คูณพายส่วน180ก็ได้พาย เสร็จแล้วครับปกติถ้าเป็นหน่วยเรเดียนไม่ต้องเขียนก็ได้รู้กัน ทันนะฮะโอเคลุยเลยนะแป๊บเดียว150องศาก็คูณพายส่วน180ตัด0อ่ะ5 3 5 15 3 6 18ก็เป็น5คูณพายส่วน6เสร็จแล้ว เราเข้าใจไหม ข้อ4นะครับข้อ4ก็คูณพายส่วน180คิดเลขนะตัด3 7 21 3 6 18มันก็คือ7พายส่วน6อันนี้เรายังไม่หาตำแหน่งครับน้องๆใจเย็นๆอย่าหลุดอย่าหลุดยังไม่พูดถึงวงกลม โอเคนะแค่เปลี่ยนองศาเป็นเรเดียนเข้าใจนะ หลายคนหลุดไปเรื่องวงกลมเลย 330 ก็คูณพายส่วน 180 นะครับ ตัด 3 1 3 3 1 3 3 6 18 เป็น 11 พายส่วน 6นะ11 พายส่วน 6 โอเคนะฮะ เสร็จแล้ว ต่อมาข้อ 6 นะครับ คูณพายส่วน 180 ก็ตัด 0 ตัด 0 อันนะ เอาเลขอะไรดี 2 เหรอ 2 9 18 2 48 อ่ะตัดก่อน 2 48 2 48 2 9 18 อ่ะมันก็คือ 44 พายส่วน 9 นะครับ จริงๆไม่ตัดก็ได้ แต่ตัดไปเถอะนะ เสร็จแล้วอันนี้เป็นเรเดียนแล้ว ต่อนะครับ ข้อ 7 นะฮะอันนี้มีลบมาด้วย มีลบก็คิดเหมือนกัน แต่ติดลบนะฮะ ก็คูณอะไรฮะ คูณพายส่วน 180 ตัดกันได้ 2 ครั้งถูกไหมก็ติดลบ 2 พาย ลบ 2 พายเนี่ย มันก็คือจำได้ไหม มันคือการนับตามเข็มนาฬิกา ถ้าเราเริ่มนับตรงนี้ ติดลบไปว่านับลงข้างล่าง แล้วก็นับไป 1 รอบ เนี่ยกลับมาที่เดิมนี่คือลบ2พาย แต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องการหมุนนะฮะอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เราเอาแค่เปลี่ยนองศาเป็นเรเดียน เอาเร็วๆหน่อยอะ คูณพายส่วน 180 นะครับอ่ะ6 2 12 6 3 18 ก็ได้ลบ2พายส่วน 3โอเคไหมติดลบไป ต่อเนาะข้อ 9 นะครับ คูณพายส่วน 180 ตัด0ซะ ไม่มีให้ตัด เอาเลขอะไรมาหารดี เอาเลข 4ไหมฮะ4 4 16 4 4 16 เหลือเศษ 2 4 5 20 นะ เอาเลข 4 มา 4 7 28 เหลือเศษ 3 ไม่ได้นี่ เอาเลขอะไรฮะ ต้องเลขอะไร คูณพายส่วน 180 เลข 5ไหม5 6 30 เหลือเศษ 1 5 3 15อ่ะ5ตัดตรงนี้ 5 35 เหลือเศษ 3 5 6 30 ตัดได้ไหมครับ 3 2 6 3 1 3 นะฮะอ่ะติดลบด้วยอย่าลืม 3 2 6 3 1 3 ข้างล่างครับ 3 1 3 3 2 6 ก็จะเป็นลบ 21 พายส่วน 12 ตัดได้อีกทีหนึ่ง3 7 21 3 4 12 ถูกไหมฮะ คิดเลขตามด้วยนะ ไม่ผิดหรอก มั่นใจ <laughs> ไม่ผิดหรอก เวลาสอบก็คิดช้าลงได้ไม่เป็นไรนะครับ เวลาสอบมันก็ไม่ถึงกับไม่มีเวลา มันก็มีบ้าง อ่ะข้อ 10 นะครับ คูณพายส่วน 180 มาเอาเลข 5 แน่ๆเลยนะเลข 5 5 4 20 เหลือเศษ 2 5 5 25 อันนี้ตัดนะ 5 35 5 6 30 ถูกไหมฮะ เสร็จแล้วก็เอาเลขอะไรดี 3 นะครับ 3 1 3 ก็ได้ 5 ใช่ไหม3 5 15 แล้วติดพาย ข้างล่างครับ 3 1 3 3 2 6 ตัดได้อีกทีหนึ่ง 3 5 15 3 4 12 เสร็จแล้ว นะ ก็แค่คิดเลขอะฮะ ตัวนี้ครับ คูณพายส่วน 180 ครับ มาตัดศูนย์ได้ตัดเลย นี่ เอา 5 ตัดนะครับ แล้วก็เอา โอ้ย อันนี้ 5 ตัดไม่ได้ปะ ใช่ไหม 50 กับ 18 เดี๋ยวนะ คิดยังไง นึกอะไรไม่ออก เลข 2 2 9 18 2 ตัดตัวนี้ได้ 25 โอเคนะ ก็เป็นลบ 25 พายส่วน 9 โอเคไหมฮะ นี่ลบ 25 ส่วน 9 นะ ติดไว้แค่นี้แหละครับ ตัดไม่ได้แล้ว โอเค ถูกไหมเดี๋ยวครูก๊อบเช็คอีกทีนึง เมื่อกี้เสียสมาธิ ตัด0ตัด0นะครับ 2 9 18 โอเค ได้ครับ ต่อมาลบ 790 คูณพายส่วน 180 นะฮะ ตัด0ได้ ตัด0ได้ เอาเลขอะไรตัดไหม ตอนนี้มันคือ 79 นะครับ กับ 18 อันนี้ไม่แน่ใจ ติดไว้ก่อนละกันนะครับ โอเค ติดไว้งั้นแหละนะ คือหลักๆแล้วอยากให้น้องๆจำว่าการเปลี่ยนองศาไปเป็นเรเดียนคือคูณด้วยพายหารด้วย 180 เข้าใจแล้วนะ พยายามจำให้ได้ ต่อไปมีอีกนะ มีอีกนิดนึงก็คือ เราเปลี่ยนองศาเป็นเรเดียนและต่อไปเราเปลี่ยนเรเดียนเป็นองศาบ้าง ดูทันไหมอ่ะ อันนี้ให้เปลี่ยนเรเดียนเป็นองศานะครับจำได้ไหมมันกลับกัน มาดูข้อที่1นะ ข้อที่1พายส่วน2เรเดียน เวลาจะทำให้เป็นองศาก็คือให้คูณ180ส่วนพายแค่นี้ครับน้องๆ ตัดเลยได้90ถูกปะเสร็จแล้ว ทันไหม ก็คูณกลับกันแค่นี้นะโอเคนะฮะข้อ2ลุยเลยนะครับ คูณ180ส่วนพาย ตัด12ตัด180ได้15ใส่องศาด้วยนะเพราะว่าเราแปลงกลับมาเป็นองศาโอเคนะครับ พายส่วน5ก็คูณ180ส่วนพายเอาตัด5 35 5 6 30ถูกปะ เสร็จแล้วนะ อันนี้ข้อ 3 นะครับ ดูทันป่ะ นะครับ ตรงนี้แค่ฝึกการเปลี่ยนนิดหน่อยเองไม่ยากหรอก ต่อมาข้อ 4 นะครับ ก็คูณ 180 ส่วนพาย นี้ตัดตัวพายปุ๊บ เอา 12 เนี่ยไปตัด 180 มันจะได้ 15 ใช่ไหม 12 1 12 หรือเศษ 6 12 5 60 เอา 5 คูณ 15 มันจะได้ 75 องศา อย่างเงี้ย ก็ฝึกคิดเลขไปนิดนึงมันก็จะเร็วขึ้นเอง โอเคนะครับ ต่อมาข้อ 5 ครับ ก็คูณด้วย 180 ส่วนพาย ก็ตัดพายเนาะ เอา 5 ไปตัดนะครับ 5 35 5 6 30 แล้วเอา 2 ไปคูณก็จะกลายเป็น 72 องศาเรียบร้อย คิดทันนะ ถ้าไม่ทันก็ลดสปีดลงนิดนึงอาจจะดูทัน หรือหยุดวิดีโอแล้วลองคิดดูก่อนก็ได้นะครับ ต่อมาข้อ 6 นะครับ ก็คูณ 180 ส่วนพาย ตัดพาย 6 38 นะครับ 3 คูณ 7 ได้ 21 เสร็จแล้ว อย่าลืมใส่องศาเป็นกลมๆนะ อ่ะ ต่อมาครับ ข้อ 7 นะฮะ ก็เอาลงมาให้หมดเลย ข้อ 7 ครับ คูณ 180 ส่วนพาย เท่ากับอะไรเอ่ย ตัดพาย 2 ตัดตัวนี้เหลือ 90 9 3 27 เรียบร้อยนะฮะ มันไม่กลมแล้วเนาะ มันเริ่มจะเบี้ยวๆแล้ว อ่ะ กลมๆ ข้อ 8 คูณ 180 ส่วนพาย ตัด 3 6 18 6 4 24 นะครับ 240 องศา เสร็จแล้ว อ่ะ ตอนนี้ข้อ 9 มีลบด้วยนะครับ มีลบก็คูณ 180 ส่วนพายเหมือนเดิมนะครับ 4 ไปตัด 4 4 16 4 5 20 นะครับ ติดลบเท่าไหร่เอ่ย 7 5 35 ทด 3 7 4 28 29 30 31 คือ 315 องศา เสร็จแล้ว เห็นไหม คิดเลขเข้าไป ลุยเข้าไปเลย อย่าได้กลัวนะครับ ผิดไม่เป็นไร เพราะมันไม่ใช่ข้อสอบ <laughs> ต่อมาข้อ 10 นะครับ ก็คูณ 180 ส่วนพาย ตัดพาย ปั๊บปั๊บ เอา 2 ตัดตัวนี้ได้ 9 นะครับ 9 5 45 เสร็จไปอีก 1 ข้อ 11 คูณ 180 ส่วนพายนะครับ แล้วก็ตัดพาย เอา 6 ตัดได้ 30 3 คูณ 5 ก็ 15 นะ เสร็จไปอีก 1 ต่อมา อันนี้ก็คูณ 180 ส่วนพาย ตัดพายครับ เอา 3 ไปตัดนะฮะ ก็ 3 5 15 3 6 18สิจะไป35ทำไม3 6 18 6คูณ2ก็ได้12ก็120โอเคนะหมดยังหมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะสรุปว่าคลิปนี้คือให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเรเดียนเป็นองศาเปลี่ยนองศาเป็นเรเดียนได้นะครับโอเค ในตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวครูก๊อบจะเน้นการ หาตำแหน่งของปลายส่วนโค้งที่อยู่บนวงกลมหนึ่งหน่วย หาว่ามันจะไปตกอยู่ใน quadrant ที่ 1 2 3 หรือ 4 นะครับการหาตำแหน่งบนวงกลมหนึ่งหน่วยสำคัญมากเพราะมันจะบอกถึงเครื่องหมายไซน์กับคอสนะครับคลิปต่อไปเนี่ยห้ามพลาดเลยคลิปนี้ก็ห้ามพลาดคลิปก่อนหน้านี้ก็ห้ามพลาดนะครับห้ามไปหมดเลยโอเคนะคิดว่าน้องๆคงจะได้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็พอนึกย้อนกลับไปถึงการบ้าน ก็จะได้ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามีความรู้แน่นๆไปทำแล้วโอเคนะฮะในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาฝึกกันต่อนะสำหรับอันนี้ใครมีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะอัพคลิปขึ้นมาใหม่น้องๆจะได้เข้ามาดูกัน โอเคหวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับแล้วเจอกัน EP ที่ 4 ตอนหน้าครับอันนี้จบแล้วสวัสดีครับ